โอเค
แผนกวิชาที่พี่เรียน วิชาอะไร
อะไร
ประมง ชื่อกลุ่มอะไร ชื่อกลุ่มอะไร
ที่โครงงานนะอัตราการเจริญเติบโตของหอยเชอรี่สีทองที่เลี้ยงด้วยอาหาร
วันนี้พี่เอาอะไรมานำเสนอ
ไม่ไกล เป็น อาหารที่ใช้เลี้ยงหอยเชอรี่
สาธิตให้ดูได้ไหมครับว่าเราจะให้ยังไง
เอาวิธีการให้อ่ะ
ใช่ครับ
ก็คือเราเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยใบหม่อนใช่ไหมเรา การให้เราก็คือ ให้ไปเลย
อืม
เราก็ดูว่าเพราะนั้นเราก็ ดูว่ามันแบบ เจริญเติบโตดีแค่ไหนแล้วก็รอดกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ แล้วมันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ
ก็ใช้ได้ครับใช้เลี้ยงเอาไปขายได้ขาย
ยื้อเวลาให้ด้วยเฮีย
อ๋อครับ
ตลาดได้
ชวนคุยกันดีแต่ไม่ถึงสามทีเลย
ยังไม่ถึงสามนาทีเลยพี่ ไม่ต้อง
อ๋อจะใช้สามทีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ถามเรื่อยๆถามอันนี้คืออะไรถามเอ้ย
ชวนคุยไปดีไอ้
อันอันอันนี้
ใบผงชูรสหรือไม่ก็อีกอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบ ใบชะยาอ่า
ได้ครับ
ใบมะละกอ มะละกอ
แล้วนี่ครับอันนี้พี่เอาทำมาจากไหนครับ
ให้ผัก เป็นพืชน้ำในวิไลมี มีเพาะเอง ส่วนใหญ่ในนี้ก็อยู่ในวิไลหมดไม่ได้ไปหาซื้อ
อ๋อครับ แล้วพี่มาจากเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่ นาทีนี้
ยังไม่ครบเลย
ยังยังต่อต่อ
หมดแล้ว
ชวนคุยไปดีครับ
หมดคำถามแล้ว
ชวนคุยไม่เห็นนะชวนคุยไปเลย
แล้วนี่ครับ
ไม่ได้
มึง
มันมันต้นกำเนิดมาจากไหน
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันต้นกำเนิด
อ๋อครับ
มันเป็นพืชน้ำใช่ไหม
แล้วนี้สามารถเอาไปทำอาหารได้ไหม
ได้กินได้ต้มทอดย่างได้หมด
เออ ได้ นาทีเดียวนาทีเดียว
หมดแล้วครับ
อีกนาทีเดียว
ถามเขาแล้วพี่ถามยังไม่ได้เลยขอให้สามนาทีอะพี่ ครับ ทำน้ำลายเห็นหน้าผม
ต้องก็กลุ่มหนึ่งนะครับ
เนี่ย แล้ว แล้วมันราคาในตลาดมันเท่าไหร่
ราคาในตลาด
เออถามถาม
ราคาเท่าไหร่ครับ
เออไปไปแล้วราคาตลาดแล้วไปราคาตลาดแล้ว
ไม่แพง
เอ้ยแพงเว้ย
แพงนะ
อ่าเลี้ยงเปล่า
มีทุนแล้ว
เลี้ยงหอย
เคยกินเปล่าหอยเชอรี่
ไม่เคยกินครับ
เคยปะวะ
อร่อยไหม
หอยหอยเชอรี่รสชาติเป็นไงครับ
เหรอ
หอยเชอรี่สีทอง
แล้ว
เนื้อมันจะหนึบหนึบ
หอยเชอรี่สีทองหรือว่าเขาจะเรียกว่าหอยหวานญี่ปุ่น
เออ
เนื้อมันจะหนึบๆเหมือนปลาปลาหมึกย่าง
เหมือนปลาหมึก
แล้วไอ้ที่ที่มันที่ที่ดำๆครับ
มันจะอร่อยย่างแล้วก็ใส่ ไปที่ใส่พวกหม่าล่า
แล้วที่เปลือกมันสีดำๆนั่นเป็นหอยสายพันธุ์อะไรครับ
เปลือกสีดำคือก็จะเป็นหัวตรงนี้